มาทำเมนูซดน้ำร้อนร้อนร่อยๆกันค่ะเพื่อนๆวันนี้แอนจะชวนเพื่อนๆมาทำต้มมะระขาหมูสูตรนี้ขาหมูเปื่อยนุ่มละลายในปากร่อยๆฟินๆกันเลยค่ะเริ่มด้วยตั้งหม้อใส่น้ำเปล่าตามด้วยสามเกลือลงไปจากนั้นก็ตามด้วยเห็ดหอมแห้งที่แช่น้ำไว้เรียบร้อยแล้วลงไปค่ะปิดฝารอจนกว่าน้ำซุปจะเดือดพอน้ำซุปเดือดก็ตามด้วยเนื้อขาหมูลงไปได้เลยขาหมูเนี่ยก็ซื้อแบบที่เขาเลาะเนื้อมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะพอใส่ขาหมูลงไปแล้วให้ลดไฟเป็นไฟกลางค่อนไปทางเบาค่ะแอนจะเพิ่มซุปก้อนกับเกลือลงไปแล้วก็ตุ้นด้วยไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆประมาณหนึ่งชั่วโมงเลยค่ะการตุ้นด้วยไฟอ่อนๆจะทำให้เนื้อขาหมูของเราเปื่อยนุ่มแบบไม่กระด้างขาหมูเปื่อยนุ่มดีแล้วก็ตามด้วยมะระลงไปได้เลยมะระเนี่ยก็ซาวเกลือก่อนเอามาแกงนะคะมะระของเราจะได้ลดความขมบางสูตรเขาก็จะต้มมะระเอาน้ำทิ้งก่อนนะคะแต่ว่าแอนชอบความขมของมะระก็เลยจะแค่ซาวเกลือพอค่ะแอนก็เพิ่มแครอทกับต้นหอมญี่ปุ่นลงไปด้วยช่วงระหว่างต้มทุกอย่างให้สุกดีแอนก็จะคอยช้อนฟองเพื่อให้น้ำซุปของเราใส่นาทานแอนก็ปรุงรสเพิ่มแค่ซีอิ๊วขาวค่ะ
เพื่อนเพื่อนชิมรสปรุงรสตามชอบได้เลย
มะระเวลาเขาสุกเขาก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาลเคี่ยวอ่อนๆค่ะมะระสุกดีแล้วก็ปิดท้ายด้วยต้นหอมผักชีขึ้นช่ายลงไปได้เลยวันนี้ก็จัดแบบหม้อเติบเติบลนลนหม้อเลยค่ะเพื่อนๆต้มมะระขาหมูแบบนี้ยิ่งอุ่นกินหลายวันยิ่งร่อยค่ะนี่ถ้ามีผักกาดดองนี่จะยิ่งเข้ากันร่อยมากๆค่ะเพื่อนๆต้มมะระนี่เป็นเมนูโปรดอีกเมนูหนึ่งของแอนเลยค่ะความขมในมะระนี่ทำให้เจริญอาหารมากๆเวลาแอนกินเมนูนี้เองก็จะตักข้าวสวยร้อนๆแล้วก็ราดแกงลงไปแบบน้ำเลนเลนสดร้อนๆว่ามันร่อยได้แรงอกจริงๆค่ะเพื่อนๆมาค่ะมาค่ะเพื่อนๆตักข้าวสวยร้อนๆมาร่อยจังหู้ด้วยกันค่ะ